คำถามที่ว่าควรทานอาหารเช้าหรือไม่นั้น คำตอบคือควรเป็นเช่นไร เราจะมาฟังข้อมูลไปพร้อมๆกัน อาหารเช้าเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่ช่วยให้ร่างกายของคุณ เตรียมไว้เพื่อพร้อมสำหรับการทำงานตลอดทั้งวัน ความสำคัญของอาหารเช้า อาหารเช้าเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายเริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นหลักการใดๆก็ล้วนสนับสนุนความสำคัญของมื้อนี้ทั้งสิ้น ลักษณะอาหารเช้าที่เหมาะสมและเวลาที่ควรทาน หนึ่ง หลักวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน ลักษณะอาหารควรเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่นข้าวกล้องขนมปังโฮลวีต โปรตีน เช่นไข่นมถั่ว และไขมันที่ดีต่อสุขภาพ เช่น อะโวคาโด น้ำมันมะกอก รวมถึงวิตามินและแร่ธาตุจากผักและผลไม้ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง ไขมันทรานส์ และแป้งขัดขาว เวลา ควรทานอาหารเช้าภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังตื่นนอนเพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญ และช่วยควบคุมน้ำหนัก สอง หลักแพทย์แผนไทยลักษณะอาหาร ควรเลือกอาหารที่เหมาะสมกับฤดูกาล เช่นในฤดูร้อนอาจทานอาหารเย็นๆ เช่น สลัดในฤดูหนาวอาจทานอาหารอุ่นๆ เช่น โจ๊ก ควรเลือกอาหารที่ย่อยง่ายไม่หนักท้อง เช่น ข้าวต้มโจ๊กผลไม้ และควรคำนึงถึงธาตุในร่างกายของแต่ละบุคคล เวลา ควรทานอาหารเช้าก่อนแดดขึ้นเพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานอย่างเต็มที่ และสอดคล้องกับธรรมชาติ สาม หลักแพทย์แผนจีนลักษณะอาหาร ควรเลือกอาหารที่ช่วยปรับสมดุลของหยินและหยาง เช่น ถ้าร่างกายมีหยินมาก อาจทานอาหารที่มีฤทธิ์ร้อน เช่น ขิง ถ้าร่างกายมีหยางมาก อาจทานอาหารที่มีฤทธิ์เย็น เช่น แตงโม ควรเลือกอาหารที่ย่อยง่ายและช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดี เวลา ควรทานอาหารเช้าในเวลาที่เหมาะสมกับกิจวัตรประจำวัน เพื่อให้พลังงานไหลเวียนได้อย่างราบรื่น สี่ หลักพุทธศาสนาลักษณะอาหาร ควรทานอาหารเช้าอย่างพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเน้นความพอประมาณและทานอาหารด้วยสติไม่โลภไม่กินจุไม่กินมากเกินความจำเป็น เวลาไม่ได้กำหนดเวลาที่ตายตัวแต่เน้นความเหมาะสมและการทานอาหารด้วยสติเพื่อให้มีกำลังในการปฏิบัติธรรม อาหารเช้าสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักและผู้สูงอายุอาหารเช้าเป็นมื้อสำคัญสำหรับทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักและผู้สูงอายุเพราะจะช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานที่จำเป็นและช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น อาหารเช้าสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักเน้นโปรตีน ช่วยให้อิ่มนานลดความอยากอาหารและช่วยในการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ตัวอย่างเช่นไข่ต้มไข่ดาวอบไก่ย่างโยเกิร์ตคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ให้พลังงานอย่างต่อเนื่องและช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ตัวอย่างเช่นข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตซีเรียลใยอาหารสูง ช่วยให้รู้สึกอิ่มนานและดีต่อระบบขับถ่าย ตัวอย่างเช่นผักผลไม้ธัญพืชไขมันดี ช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่นอะโวคาโดถั่วต่างๆ ตัวอย่างเมนูอาหารเช้าสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ไข่ดาวหนึ่งฟองบวกขนมปังโฮลวีตหนึ่งแผ่นบวกผักสลัดโจ๊กข้าวโอ๊ตบวกไก่ฉีกบวกผักโยเกิร์ตบวกผลไม้บวกถั่วอาหารเช้าสำหรับผู้สูงอายุย่อยง่ายเน้นอาหารที่ย่อยง่ายเพื่อช่วยลดภาระของระบบทางเดินอาหารตัวอย่างเช่นโจ๊กข้าวต้มซุปอ่อนนุ่มเลือกอาหารที่มีเนื้อสัมผัสอ่อนนุ่มเพื่อช่วยในการเคี้ยวและกลืนมีโปรตีนสูงช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันแคลเซียมสูงช่วยเสริมสร้างกระดูกตัวอย่างเช่นนมโยเกิร์ตผักใบเขียว ตัวอย่างเมนูอาหารเช้าสำหรับผู้สูงอายุข้าวต้มกุ้งโจ๊กหมูสับไข่ตุ๋นนมอุ่นบวกขนมปังปิ้งหลักการทั่วไปในการเลือกอาหารเช้า หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปอาหารแปรรูปมักมีน้ำตาลและโซเดียมสูงดื่มน้ำเปล่าช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญและให้ความสดชื่นทานอาหารเช้าให้ตรงเวลาช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานอย่างสม่ำเสมอสิ่งสำคัญการเลือกอาหารเช้าควรคำนึงถึงความชอบส่วนบุคคลและสภาพร่างกายด้วยหากมีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสม คำแนะนำเพิ่มเติมเตรียมอาหารเช้าล่วงหน้าเพื่อประหยัดเวลาและมั่นใจว่าจะได้ทานอาหารเช้าที่สุขภาพดีทานอาหารเช้าอย่างช้าๆช่วยให้รู้สึกอิ่มเร็วขึ้นและลดปริมาณอาหารที่ทานออกกำลังกายเป็นประจำช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น ผลเสียจากการไม่ทานอาหารเช้าการไม่ทานอาหารเช้าอาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้หลายด้านเช่น ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียเวียนศีรษะสมาธิสั้นและอาจส่งผลต่อการทำงานของสมองการเผาผลาญลดลงทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้น้อยลง อาจนำไปสู่การสะสมไขมันและน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ความอยากอาหารเพิ่มขึ้นอาจทำให้ทานอาหารมื้ออื่นๆมากเกินไปและเสี่ยงต่อการรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการต่ำระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอการขาดสารอาหารอาจทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ไม่เต็มที่และเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายขึ้น อารมณ์แปรปรวนการขาดพลังงานอาจทำให้เกิดความหงุดหงิดเครียดและอารมณ์แปรปรวนได้ สรุปการทานอาหารเช้าเป็นสิ่งสำคัญควรเลือกอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการและทานในเวลาที่เหมาะสมเพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพการปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการจะช่วยให้คุณวางแผนการรับประทานอาหารได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอถ้าคลิปนี้คุณดูแล้วรู้สึกดีและมีประโยชน์โปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดความรู้จากปัญญาจักรวาลเคล็ดลับสุขภาพดีการดูแลสมองเพิ่มพลังความจำเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเคล็ดลับดีๆเพื่อการมีชีวิตที่ดีที่เรารวบรวมมาเพื่อให้ทุกท่านมั่นคงมั่นคงและยั่งยืนไปด้วยกัน